สบายดีทุกคนมาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos ใต้อาศัยอยู่ U K มื้อสุดท้ายเนี่ยของการเที่ยว York ของเฮาเนาะ เฮาก็จะมาย่างเลาะย่างไปเรื่อยๆเพื่อจะไปสถานที่แห่งหนึ่งพี่น้องแต่ว่าก่อนจะไปสถานที่แห่งนั้นก็คือ มาเจอสถานที่แห่งนี้คือนกเนาะบินอ้อมๆก็คือเป็นอิหยังที่ประหลาดประการตาแห่งพี่น้อง เป็นนกพิราบนะนกทรงสารนะทุกคนคันคืออยู่บ้านเฮานี่คือสิบ่เหลือแล้วพี่น้องสิเป็นอาหารของคนเลยเนาะสิออมนกเลย บ่ฮู้ว่าภาษาลาวเขาเอิ้นนกหยังเนาะนกที่เขาเจ้าใส่ทรงสารนะทุกคน เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะสิ่งที่เฮาเห็นก็จะเห็นหลายอย่างเลยจ้ะทุกคนเป็นอาคารบ้านเรือนน่ะ ของเขาเจ้า รถเมล์สิจะเห็นผู้คนที่เขาเจ้าย่างเลาะเนาะ เฮาก็จะย่างไปเรื่อยๆทุกคน ย่างชมวิวไปเรื่อยๆบรรยากาศบ้านเขา ย่างก็บ่เหงาดอกพี่น้องมีคนย่างหลายอยู่ บ่ได้ย่างแต่เฮาพี่น้อง ก็จะเห็นได้เนาะว่าลักษณะการตกแต่งอาคารของเขานี่จะแตกต่างกันเนาะแต่ละอาคารก็จะแตกต่างกันบ่คือกันเนาะส่วนหลายน่ะมาอยู่เมืองนอกส่วนหลายอาคารเขาเจ้านะเป็นพวกแถวบ้านหอกบ้านเฮือนเขาเจ้าจะคล้ายคือกันเบิดนะทุกคน แต่ว่ามาย่างถนนเส้นนี้ก็คือ <laughs> อาคารที่แบบแตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องก็คือบางอาคารบางตึกบางห้องสิเขาเจ้าก็ทาสีไปไผไปมันสินะเดี๋ยวทุกคนนกที่ข่อยว่าทุกคนนกพิราบ บ้านเฮาบ่ฮู้ว่านกอีหยังเนาะ ก็คือเขตนี้นะโซนนี้มันจะมีความแตกต่างกันทางด้านสีเนาะแบบสีทาตึกนี่นะมันจะแตกต่างกันลักษณะการตกแต่งตึกก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าส่วนหลายอยู่ที่อังกฤษนะตามที่ไปแต่ละบ่อนนะเฮือนชานบ้านช่องเขาเจ้านะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเบิดพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาย่างไปข้อยบอกว่าข้อยบ่จื่อเฮือนเจ้าของดอกพี่น้องสมมุติว่าเฮามีเฮือนมีบ้านอยู่นี่นะอีหลีแต่มาในย่านถนนเขตนี้เนาะก็คือ เขาเจ้าจะแตกต่างกันหลายพี่น้องเขาจะทาสีแตกต่างกันก็คือเป็นอิหยังที่ แตกต่างไปหลายพี่น้องที่สำคัญคือย่างเลาะไปเลาะมานี่คือเป็นอาหารหูอาหารตาพี่น้อง ผู้บ่าวรอรอรอเลยจ้ะพี่น้อง ผิวสีขาวตาสีฟ้าผมสีทองนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือย่างชมผู้บ่าวก็แม่นพี่น้องย่างชมวิวก็แม่นอาจจะ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะพี่น้องย่างเลาะย่าง
เห็นหมากอันนี้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องกินเป็นเยอะหมากอันนี้นะ นี่นะ ตายตาสะออนพี่น้อง Honey I wanna eat this <laughs> ตายพี่น้องเอ้ย ว้าสีเขาสึกสีแสบได้จุงพูนคุณ คุณ ตายสะอ่อนเด้ สะสะอ่อนสะอ่อน <laughs> Honey I wanna eat this
You want to eat everything you see.
<laughs> Yeah, look yummy. <laughs> บรรยากาศพี่น้องลมลม บ้านเมืองเขาพี่น้อง เงียบสงบขนาด สะอาดเงียบสงบ
ย่างมาได้ระยะหนึ่งก็จะเห็นกำแพงทุกคนมีแต่ต้นไม้หุ้มแบบนี้เนาะสำหรับสายที่มักถ่ายรูปนี่โอ้เหมาะอีหลีพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศวิวงามๆมุมถ่ายรูปเหมาะเจาะพี่น้อง และเฮาก็จะย่างไปต่อเรื่อยๆพี่น้องจะเห็นได้ว่าอาคารแถวนี้จะมีความแตกต่างกันเนาะทางด้านสีสัน ก็คือเป็นอีหยังที่แตกต่างอีหลีพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายข้อยมาอยู่อังกฤษนะข้อยจะเห็นบ้านเรือนแต่ละคนน่ะบ้านเรือนแต่ละหลังก็คือๆกันคล้ายๆกันเนาะแต่ว่านี่แตกต่างหลายพี่น้อง
ผู้คนมีคน วิวสวยวิวงาม เฮาอยู่ที่ York City What you looking honey? You take me along แม่พี่น้องพาพาขอลงทางแล้วไกด์คนนะ มีเขาเจ้า ร้องเพลงเปิดหมวกน้ำพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันเอาเราเบิ่งน้ำกัน
Like, look here.
อ่า
Look at the the window. <laughs> You see how the window wrong
Yes อันนี้เป็นตึกยังพี่น้องตึกเก่าจนแบบว่ามันอันนั้นแหละ มันหมูบแบบว่ามันมันคล้ายๆว่ามัน
Yeah,
เค
you have to show.
ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ Shambles พี่น้องอันเขาเจ้าต่อคิวเขาเจ้าต่อคิวสิไปเขาเบิ่ง ghost show หรือว่า ghost tour พี่น้อง
They make the
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้ากำลังคุกพี่น้อง น้ำตาลกวนน้ำตาล กวน sugar คนร้ายขนาดยานเท้านี่ นี่ ก็จะเฮ็ดสดๆแบบนี้เลยพี่น้อง เขาก็ยืนเบิ่งอยู่นอกพี่น้อง
They will get there eventually, won't they?
เป็นกาใบใหม่เขาจะเฮ็ด เขาก็เอาหมักโซดินโห้ย แล้วเขาจะก็ปะให้มันกาม แล้วเขาก็จังตัดออกพี่น้อง
Wow, that is quite exciting. That's definitely Trump Hazel. Surely. <laughs> Surely. Wow.
บรรยากาศยานเฮือนเก่าพี่น้อง มีคนมาอย่างหลายหลาย
Honey we walk เขตนี้เขาจะเอิ้นว่า The Shambles หรือจะเอิ้นว่า Harry Potter Street พี่น้องก็คือ เป็นบ่อนที่ว่า Harry Potter ถ่ายทำหรือว่าแสดงหนังเนาะเขตนี้ก็จะเป็นเขตที่มีคนมาเยี่ยมชม ก็จะมีร้าน shop เกี่ยวกับ Harry Potter เกี่ยวกับจะเขาขายอุปกรณ์เกี่ยวกับอ่า Harry Potter เป็นต้นเช่นปึ้มบ่ book บ่หรือว่าของที่ระลึกอีหยังต่างๆเนาะผ้าพันคอบ่หมวกอีหยังเสื้อเกี่ยวกับพวกหนัง Harry Potter หยังทุกคน แล้วก็จะมี shop อื่นๆเนาะที่เขาเจ้าขายพวกเป็น candle ภาษาลาวก็จะเป็นแบบพวกเทียนที่ว่าเป็นหอมค่ะเทียนหอมนะทุกคนเฮาก็จะย่างไปเรื่อยๆเนาะ ก็ยังบ่แหลกกับนกอยู่พี่น้องคนสะออนเนาะมื้อนกมาจับอยู่หั้นนะทุกคนสะออนแบบว่าหลายแฮงนะพี่น้องข้อยพยายามแบบไปไล่ให้มันบินน่ะก็บ่ไล่เนาะพี่น้องเคยไปเชียงใหม่เนาะเพราะว่าไปเชียงใหม่แล้วจะมีคนถ่ายรูปอยู่กำแพงเมืองเชียงใหม่หั้นนะเวลาเราถ่ายรูปมันงามเนาะเวลาเราหยอกมันก็มันก็บินวาบขึ้นมาเดียวเวลาถ่ายรูปมันก็งามเนาะตัวอยู่เชียงใหม่เนาะแต่ว่าข้อยพยายามแบบไล่มันสินะมันก็บ่ไปก็พี่น้องมันบ่มันบ่ย้านคนก็นกอยู่นี่นะพี่น้องนกนี่คือหลายแฮงเนาะสะออนนี่เนาะคันคืออยู่บ้านเฮานี่บ่บ่เหลือนกมันเนาะจับไปหมกนกออมนกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเฮาก็จะเลาะไปเรื่อยๆเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเลาะมันคุ้มค่าเนาะเฮามาอยู่ที่นี่ก็คือสองคืนสามวันเลาะไปเต็มที่เลยจ้ะพี่น้องก็จะเห็นคนเนาะย่างจากมันจะมีโซนหนึ่งที่ลัดมาจากโซนของ Harry Potter นะก็จะมีทางหลังก็จะเป็นพวก street food ที่เขาเจ้าขายเครื่องกินแน่ก็จะมีพวก shop ที่เขาเจ้าขายพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าบ่พวกกระเป๋ากระเป๋านี่ที่สำคัญกับทุกคนจะมี street food จะมี Thai shop นะพี่น้องอาหารที่เขาเจ้าขายเกี่ยวกับอาหารไทยเนาะส่วนว่าข่อยก็เลยบ่ได้ชิมซ้ำอาหารไทยเนาะแซ่บหรือบ่แซ่บก็บ่ได้ชิมซ้ำพี่น้องเพราะว่าเฮากินข้าวมาอิ่มแล้วเด้พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบ่ได้ชิมเนาะนี่จ้ะเป็น shop ของไทยเนาะ Thai Season เขาจะขายเกี่ยวกับอาหารไทยพวกผัดไทยบ่พวกเกี่ยวกับอาหารไทยเนาะหลายอย่างอยู่เนาะอาหารไทยอาหารลาวก็รสชาติก็คล้ายๆกันเนาะส่วนหลายหาอาหารลาวอยู่นี่ก็ยากแล้วส่วนหลายก็มีแต่ข้าวอาหารอาหารไทยแหละพี่น้องส่วนหลายเป็นพวกอาหารไทยก็แม่นอยู่แต่ว่ารสชาติมันก็บ่แม่นรสชาติแบบคืออยู่บ้านเฮานะทุกคนมันจะเป็นรสชาติเพื่อคนเมืองนอกเนาะมันจะบ่เผ็ดปานใดแล้วก็บ่เข้มข้นคือบ้านเฮาเนาะเขาใส่ปลาแดกก็บ่ใส่ปลาแดกหลายคืออยู่บ้านเฮานะคือคืออยู่บ้านเฮามันจะเข้มข้นมันจะแซ่บมันจะนัวถึงใจกว่ากันนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็เลาะต่อไปพี่น้องก็จะมี shop ที่เขาเจ้าขายกระเป๋ากระเป๋าขายเสื้อผอกเสื้อผ้าเนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเลาะเบิ่งซื่อๆนี่แหละข้อยนะก็จะไปได้ร้านขายเนื้อหรือว่าร้านขายซี้นเนาะเฮาก็เลาะไปเรื่อยๆตามสภาพพี่น้องอากาศก็คือมื้อนี้เนาะประมาณเก้าองศาเลยพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆบรรยากาศบ้านเขาน่ะเลาะให้มันคุ้มค่าสิพา <laughs> ที่ได้มาเนาะขับรถมาจากบ้านก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้องเพื่อจะมาเมือง York แห่งนี้ทุกคน ที่จริงหั้นนะเมือง York แห่งนี้เป็นเมืองหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์เนาะทางด้านความเป็นมาของอารยธรรมเก่าแก่สิเป็นเมืองที่มีปูชนียสถานบ่หรือพวกเกี่ยวกับตึกอาคารหยังต่างๆเนาะประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอังกฤษนี่หลายเนาะเกี่ยวกับเมือง York นี่เนาะเป็นเมืองที่มีอารยธรรม ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วพี่น้องเขาเจ้าจะบ่หัวขวัญเขาเจ้าจะบ่เว้าบ่เว้าพื้นเว้าเพื้นกันนะพี่น้อง อีหลี เขาเจ้าบ่ค่อยสนกันพี่น้องบ่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาตื่นเช้ามาแล้วสุมหัวเว้าพื้นกันสินะบ้านเฮาเราไปมาทักทายถามกันเนาะแต่ว่าอยู่พี้เขาบ่ได้ทักทายบ่ได้ถามกันเนาะสูงสุดก็มีแต่ยิ้มแล้วก็หายเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ